สวัสดีครับ ผมชื่อนายชัยอนันท์ อินทร์สิงห์ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง เลขที่หนึ่ง วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องฮอร์โมน Calcitonin นะครับ ซึ่งฮอร์โมน Calcitonin นะครับ สร้างจากเซลล์ C ที่เป็นเซลล์ที่แทรกอยู่ระหว่าง follicle ของต่อมไทรอยด์นะครับ ลักษณะของต่อมไทรอยด์นะครับ เป็นต่อมที่มีขนาดใหญ่ที่สุด อยู่บริเวณด้านหน้าของลำคอ ในส่วนหน้าต่อของลูกกระเดือกครับ ด้านหน้าของกล่องเสียงครับ มีรูปร่างคล้ายกับผีเสื้อครับ ประกอบด้วยสองกลีบด้วยกันนะครับ คือกลีบด้านซ้ายและกลีบด้านขวาครับ ในคนปกตินะครับ จะมีขนาดประมาณ ยี่สิบห้ากรัมครับ แบ่งออกเป็นสองพู และเชื่อมกันด้วยส่วนที่เรียกว่าอิสมัสครับ ต่อมไทรอยด์ประกอบด้วยถุงหุ้มที่เป็นเยื่อเกี่ยวพัน เรียกว่าไทรอยด์ฟอลลิเคิลครับ ซึ่งเป็นแหล่งสร้างและหลั่งฮอร์โมนไทรอกซินครับ นอกจากนั้นต่อมไทรอยด์ยังพบกลุ่มเซลล์ที่เรียกว่าเซลล์ C หรือเซลล์พาราฟอลลิคูลาร์ครับ ซึ่งเป็นแหล่งสร้างฮอร์โมน Calcitonin ครับ เป็นเซลล์ที่แทรกอยู่ระหว่างไทรอยด์ฟอลลิเคิลของต่อมไทรอยด์ครับ ซึ่งฮอร์โมน Calcitonin นะครับ เป็นเปปไทด์ฮอร์โมนที่มีในร่างกายมนุษย์นะครับ ซึ่งประกอบด้วย amino acid สามสิบสอง ตัว สร้างจากเซลล์รอบนอก extrafollicular หรือ parafollicular หรือเซลล์ C ครับ เป็นเซลล์ที่แทรกอยู่ในระหว่างฟอลลิเคิลของต่อมไทรอยด์ครับ ไม่ได้สร้างจากไทรอยด์ฟอลลิเคิลครับ อวัยวะเป้าหมายของฮอร์โมน Calcitonin นะครับ ประกอบไปด้วย หนึ่ง กระดูกครับ สอง ไตครับ และ สาม ลำไส้เล็กครับ หลักการทำงานของฮอร์โมน Calcitonin นะครับ จะทำงานตรงข้ามกับพาราไทรอยด์ฮอร์โมนครับ ซึ่งทำหน้าที่ช่วยเพิ่มระดับแคลเซียมในเลือดครับ แต่ฮอร์โมน Calcitonin นะครับ จะมีหน้าที่ช่วยลดระดับแคลเซียมในเลือดครับ เพิ่มการสะสมแคลเซียมที่กระดูกครับ ลดการดูดกลับแคลเซียมที่ท่อหน่วยไตครับ จะขับแคลเซียมออกทางปัสสาวะครับ และลดการดูดซึมแคลเซียมที่ลำไส้เล็กครับ เพื่อให้แคลเซียมถูกดูดเข้าสู่กระแสเลือดครับ ถ้าปริมาณฮอร์โมน Calcitonin น้อยเกินไปนะครับ จะทำให้ร่างกายตอบสนองช้า เลือดแข็งตัวเร็วครับ กระดูกบาง และฟันผุครับ ถ้าปริมาณฮอร์โมน Calcitonin มากเกินไปนะครับ จะทำให้ร่างกายตอบสนองเร็ว เลือดแข็งตัวช้าครับ และกระดูกงอกครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ